รายงานผลการดำเนินงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง ประจำเดือนตุลาคม การเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ห้องสมุดประชาชนจังหวัดอ่างทอง ขอเชิญท่านร่วมทำแบบทดสอบออนไลน์วันนวมินทรมหาราช วันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ห้องสมุดประชาชนจังหวัดอ่างทอง ประชาสัมพันธ์วันนวมินทรมหาราช วันที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ห้องสมุดประชาชนจังหวัดอ่างทอง ประชาสัมพันธ์โครงการคนละครึ่งพลัส วันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ห้องสมุดประชาชนจังหวัดอ่างทอง ขอเชิญท่านร่วมทำแบบทดสอบออนไลน์วันปิยมหาราช วันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ห้องสมุดประชาชนจังหวัดอ่างทอง ขอน้อมส่งเสด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระแม่แห่งแผ่นดิน เสด็จสู่สวรรคาลัย วันที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง มอบหมายให้ครูศูนย์การเรียนรู้และครูผู้สอนคนพิการ ดำเนินการจัดกิจกรรมสอนทำโบริบบิ้นไว้อาลัย และจัดทำโบริบบิ้นไว้อาลัยสำหรับแจกให้ประชาชน ณ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดอ่างทอง วันที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง มอบหมายให้ห้องสมุดประชาชนจังหวัดอ่างทอง ร่วมกับครูศูนย์การเรียนรู้ และครูผู้สอนคนพิการ จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดอ่างทอง ณ ตลาดนัดวัดโพธิวงศ์ ตำบลบ้านแห อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง และวันที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง และบุคลากรในสังกัด จัดกิจกรรมชาวตลาด ตลาดนัดคนไทยยิ้มได้ ณ ริมแม่น้ำหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทอง อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง งานการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง วันที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 นางปุณภาเชิดเพชรรัตน์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง เข้าร่วมประชุมรับมอบนโยบาย จากนางเกศทิพย์สุภาวานิช อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ณ ห้องประชุมเฟื่องฟ้า สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง วันที่ 7 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 นางปุณภาเชิดเพชรรัตน์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง และครูศูนย์การเรียนรู้ ร่วมกับสสส จัดอบรมพัฒนาศักยภาพ อาสาสมัครเรือนจำอ่างทองสุขเป็น ครั้งที่ 1 ให้กับผู้ต้องขังในเรือนจำจังหวัดอ่างทอง วันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 นางปุณณภาเชิดเพชรรัตน์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง และบุคลากรในสังกัด ร่วมกิจกรรมโครงการจิตอาสา หน่วยพระราชทานและประชาชนจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ณ ตำบลจำปาหล่อ อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง วันที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 นางปุณณภาเชิดเพชรรัตน์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง คณะครูและบุคลากร เข้าร่วมกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ และยืนสงบนิ่ง และเวลา 9 นาฬิกา ดำเนินการจัดประชุมประจำเดือนตุลาคม เพื่อถ่ายทอดแนวทางการปฏิบัติงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันและติดตามผลการดำเนินงาน งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ นางปุณณภาเชิดเพชรรัตน์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง มอบหมายให้ครูศูนย์การเรียนรู้และครูผู้สอนคนพิการ รับสมัครนักศึกษาภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 งานอื่นๆ วันที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง และบุคลากรในสังกัด ถวายความจงรักภักดี ในหลวงรัชกาลที่ 9 เนื่องในวันนวมินทรมหาราช วันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง คณะครู และบุคลากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง น้อมร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เนื่องในวันปิยมหาราช วันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง มอบหมายให้ครูศูนย์การเรียนรู้ประชาสัมพันธ์ การใช้แอปพลิเคชันคนละครึ่ง เพื่อยกระดับทักษะดิจิทัล